เอาละครับผมก็จะมาตอบคอมเมนต์ของพี่ท่านนี้นะครับ เนื่องจากว่าคอมเมนต์มาแบบนี้แล้วผมอธิบายยากนะครับ ผมพิมพ์อธิบายไปยากก็ต้องขอแบบทำเป็นคลิปตอบแล้วกันนะครับเผื่อแบบท่านอื่นเจอปัญหาแบบนี้อยู่ จะได้แบบเข้าใจกันง่าย ๆนะครับผม ก็คำถามนี้เลยครับ คำถามบอกว่ามุ้งแอร์ผมเปิด 22 องศา คอมตัดอีกประมาณ 3 นาทีคอมตัดการทำงาน แบบนี้เรียกเก็บความเย็น ไม่อยู่ไหมครับ รู้สึกความเย็นมันหายไปนิดหน่อย แบบนี้นะครับ คือถ้าเกิดแอร์ของท่านผู้ชมท่านไหนที่ซื้อมานะครับ แบบซื้อมาแรก ๆ เลยเปิดประมาณสัก 20 องศา 22 องศาประมาณเนี้ย มันไม่ตัดการทำงานใช่ไหมครับ คือแบบเราใช้ไปแบบได้ประมาณสัก 1 2 3 4 5 เดือนก็แล้วแต่นะครับ แต่หลังจากที่ใช้ไปนานๆปุ๊บแอร์เรามันจะตัดการทำงานนะครับผม เอาแบบง่ายๆแล้วกัน เนื่องจากว่าเราเปิดอยู่ 25 องศา ซื้อมาแรกๆ ไม่เคยตัดการทำงานเลย แต่ผ่านไปประมาณสัก 1 เดือนนะสมมุตินะ 1 เดือนปุ๊บแล้ว 3 นาทีตัดการทำงาน 3 นาทีตัดการทำงานแบบนี้ ถามว่ามันเก็บความเย็นหรือเปล่าคือ มันเก็บอยู่นะครับ แต่ว่าปัญหาที่มันเกิดแบบนี้เนื่องจากว่าเซนเซอร์แอร์ครับเซนเซอร์แอร์ที่มันอยู่ในเครื่องของเราอะบางท่านนะครับ มันจะอยู่ในตรงคอยล์เย็นเลยอยู่ตรงข้างหลังคอยล์เย็นอะมันจะอยู่ตรงนั้นนะครับเซนเซอร์ตัวนี้เหมือนประมาณว่าสารเคลือบที่มันเคลือบไว้อย่างเงี้ย มันอาจจะแบบเสื่อมสภาพลงไปมันเลยตัดการทำงานบ่อยนะครับ แล้ว2นะครับอาจจะมีฝุ่นที่ไปอยู่ตรงคอยล์เย็น หรือคอยล์ร้อนที่มันเยอะๆอย่างเงี้ย มันก็มีส่วนด้วยนะครับทำให้แอร์เรามันตัดการทำงานบ่อยขึ้นนั่นเองนะครับ เนื่องจากมันสะสมความเย็นไว้ในเครื่องเยอะเกินไปนะครับ แล้วมันก็เลยตัดการทำงานบ่อยนั่นเองนะครับ พอแบบความเย็นที่มันมีอยู่ในเครื่องปุ๊บ เราเปิดไปประมาณสักพักหนึ่งแล้วมันก็ตัดการทำงานใช่ไหมครับ พอมันแบบสะสมเข้าไปในเครื่องเยอะๆๆอย่างเงี้ย ตัวเซนเซอร์มันก็เย็นแบบอุณหภูมิมันลดลงไม่ทันอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยแบบ คอมแอร์มันเลยตัดการทำงานบ่อยขึ้นนั่นเองนะครับผม ปัญหานี้นะครับ ก็มีวิธีแก้ไขดังนี้ครับผมหนึ่งเลย ลดอุณหภูมิลงไปต่ำๆครับผม <laughs> สำหรับคนที่แบบไม่ชอบให้มันตัดบ่อยๆ หรือไม่ชอบให้มันตัดเลยอย่างนี้นะครับ แนะนำให้ลดอุณหภูมิลงไป 16 องศาเลยครับ ค่าไฟเท่ากับเราเปิด 25 องศาไม่ตัดการทำงานครับ ผมเคยทดสอบคลิปไว้แล้วนะครับ ลองไปดูได้ที่แบบเปิด 25 องศาหรือ 22 องศานี่แหละ แล้วก็เปิด 16 องศา ค่าไฟเท่าเดิมครับผม ที่มันค่าไฟมันลดเนื่องจากว่าคอมแอร์มันตัดบ่อยนะครับ สำหรับใครที่อยากให้มันประหยัดค่าไฟก็หาวิธีให้คอมแอร์ตัดทำงานบ่อยๆ นั่นเองนะครับผม เราจะเปิด 28 องศาก็ได้ แต่ถ้าเกิดคอมแอร์ไม่ตัดการทำงานค่าไฟก็กินเท่าเดิมนะครับผม ส่วนวิธีที่ 3 ก็อย่างนี้เลยครับ เอามันออกมาอย่างเงี้ย เอาคอยล์เย็นอะไว้ข้างหลัง เอาไว้หลังมุ้งไปเลยครับ แบบนี้ก็จะช่วยได้ครับ เปิด 22 องศา 25 องศาก็ไม่ตัดการทำงานครับ แต่ว่ามันจะทำให้ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับ ลมที่มันออกมาตัวนี้มันจะแบบความเย็นมันจะลดลงไปประมาณสัก 1 ถึง 3 องศาได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดู ก็ จะประมาณนี้แหละครับ ส่วนอีกวิธีนึงให้เราปิดแอร์ไว้เลยครับ ปิดแอร์ไม่ต้องเปิดแอร์ประมาณสัก 2-3 วันอย่างเงี้ย มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ เปิด 22 องศาก็จะไม่ตัดการทำงานครับ แต่หลังจากนั้นผ่านไปประมาณสัก 3 หรืออาทิตย์หนึ่งประมาณเนี้ย ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับผม หรืออีกวิธีนึงเราจะเอาแอร์ไปล้างก็ได้นะครับ ใครที่แบบล้างแอร์เป็นหรือแบบล้างไม่เป็นผมก็ทำคลิปสอนวิธีล้างแล้วนะครับผมไปดูกันได้ ก็ล้างแอร์ปุ๊บมันก็จะกลับมาเป็นปกติครับผม มันก็จะเปิดประมาณ 22 องศาอย่างเงี้ยก็แบบนานๆก็จะตัดทีนึง แต่ว่าผ่านไปอีกสักพักหนึ่งก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับผม กลับมาเป็นเหมือนเดิมยังไงก็ 3 นาทีตัดครั้ง 3 นาทีตัดครั้ง แต่ผมทำให้ดูแล้วกัน เปิด 20 องศาความแอร์ผมตัดการทำงานแล้วเนี่ย แต่ถ้าเกิดผมปล่อยไปสักพักหนึ่งมันจะกลับมาทำงาน อีกประมาณสัก3 นาทีมันก็จะตัดอีกเหมือนเดิมครับผม ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แหละ คือแบบ มันจะพูดยังไงอ่ะ คือถามว่าแอร์มันพังหรือมันเสียหรือเปล่า มันไม่ได้เสีย มันไม่ได้พังนะครับ คือมันเป็นปกติที่แบบเครื่องเราทำงานมาแบบนานๆ มันเก็บความเย็นไว้ในเครื่องเยอะเกินไปอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบทำให้แอร์เซนเซอร์แอร์เราอ่ะมันเย็นเร็ว เหมือนประมาณว่า เปรียบเทียบกับอะไรดีอ่ะถึงจะเข้าใจกัน เอาเป็น ยังไงวะแบบเทียบไม่ถูกเหมือนกันครับ <laughs> ยากอะยากเปรียบเทียบยากมากเลยเอาเหมือนประมาณว่ารถเราอย่างเงี้ย นึกถึงรถใช่ไหมครับว่าเราขับไปแบบนานๆขับไปประมาณสัก100 กิโลประมาณเนี้ยเครื่องมันจะร้อนใช่ไหมพอเราแบบดับเครื่องไปเข้าห้องน้ำกลับมาปุ๊บเราสตาร์ทรถอุณหภูมิมันก็จะขึ้นมาเหมือนเท่าเดิมอ่ะก็จะขึ้นมาร้อนเหมือนเดิมประมาณเนี้ย ก็เหมือนแอร์ครับที่แบบเซนเซอร์แอร์มันเย็นอยู่แล้วใช่ไหมครับมันเจอความเย็นตลอดปุ๊บพอมันตัดการทำงานไปประมาณสัก3 นาทีปุ๊บ มันก็แบบ มันก็จะตัดการทำงานไปปุ๊บมันก็จะแบบร้อนขึ้นมานิดนึงใช่ไหมแต่พอ แอร์มันทำงานปุ๊บมันจะเป็นความเย็นใช่ไหมมันก็ไปโดนเซ็นเซอร์แอร์ปุ๊บมันก็แบบแป๊บเดียวมันก็จะตัดการทำงานอะไรประมาณเนี้ยงงกันปะ ผมพูดผมก็งงเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าเกิดงงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม แต่ผมขอเปิดประมาณ16องศาก่อนนะ คือผมไม่ชอบให้มันตัดการทำงาน ถึงเราจะเปิดประมาณ กี่องศาก็แล้วแต่ครับผมรับค่าไฟได้ครับค่าไฟก็ประมาณ 2,000 ครับเปิดประมาณ1เดือนเต็มเปิดประมาณสัก20ชั่วโมงต่อวันครับค่าไฟ 2,000 รับได้ครับ เพราะว่าชอบความเย็นครับผม <laughs> โอเคครับผมก็ถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับท่านใดที่จะเสริมก็คอมเมนต์มาได้ครับ สำหรับท่านใดที่แบบสงสัยแล้วก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันครับผมเดี๋ยวผมจะมาให้คำตอบครับอาจจะช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าเกิดแบบคำตอบไหนที่มันยากๆที่อธิบายยากๆนิดนึงอย่างเงี้ยผมอาจจะมาทำเป็นคลิปก็ได้นะครับแบบเอามาเป็นคลิปแล้วก็มาให้ท่านผู้ชมให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอย่างเงี้ยได้ดูกันด้วยครับเผื่อจะ เป็นแนวทางสำหรับใครที่แบบซื้อแอร์เคลื่อนที่มือใหม่อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ